ครับเพื่อปฏิบัติตามกฎการบิน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง TPF House นะคะตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกันวันนี้จะไปอุดรนะทุกคนเราก็จะไปไหว้
และความ ปลอดภัยการเดินอากาศกรุณาปิดบินโดยท่านสามารถใช้อุปกรณ์ใน Flight Mode ได้หลังจากนำเครื่องขึ้น และสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านรัดเข็มขัดที่นั่งปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรงปรับที่พักแขนลงเก็บโต๊ะเปิดม่านหน้าต่างและงด
พระที่ถ้ำนาคีนะคะเนื่องจากนาคาเขามีข่าวว่าเขาไม่ได้ปิดตัว ไม่ได้ปิดเพราะว่านักท่องเที่ยวแบบว่า เยอะเกินไป เราก็เลยทำการ ไปถ้ำนาคีแทนเพราะเราจองตั๋วไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขอขึ้นเครื่องก่อน
And refrain from using the lavatory.
แล้วเราไปเจอกันที่อุดรกันเลย
Please be reminded that smoking is prohibited on this aircraft.
โอเคทุกคนเราก็ลงมาจากเครื่องแล้วนะคะทุกคนเชื่อสายการบินบอกว่า ประมาณ 18 องศานะคะข้างนอกที่อุดรตอนนี้ก็คือแบบหนาวอยู่นะ แต่ดูเสื้อพี่เห็นดิ แขนสั้นปึ๊ดเลยเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นรถตู้แล้วก็ไปทานข้าวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ ขึ้นรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคนไปกันเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านข้าวเปียกเส้นนะครับเราก็มาทานอาหารเช้ากันนะครับได้สั่งอาหารมาแล้วนะครับแล้วก็ได้มาส่งแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปกันเลย
อันนี้ของใคร
เดี๋ยวเรามาทานกันเลยทุกคน คือแบบ ชามใหญ่จัด
นี่ไงวางไว้ตรงกลางเนี่ยพี่น้อง
เต็มคนเรา
ดูกันไม่นั่งตรงนี้ไหมดูกันไม่ได้เขียน เป๊ะเป๊ะเป๊ะนั่งกับป๊า ดูกันเป๊ะไม่ได้อยู่กับเป๊ะ
หลับนั่งก่อนทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาซื้อบายสีไปไหว้บนคำชะโนดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะทุกคนว่ามันมีอะไรค่ะก็คือแบบเป็นแถวๆอย่างนี้ก็เราไปดูกันเลยนะคะทุกคนไปกันเลย นะคะทุกคนเดินทางมาถึงคำชะโนดแล้วนะคะตอนนี้เราก็ต้องเข้าจุดคัดกรองด้านหลังนะครับแล้วก็ได้ซื้อบวงสรวงอันเบ้อเร่อเลย อันใหญ่มากเลยนี่นะครับ แล้วก็ตอนเข้าไปนะคะ เราต้องแสดงหลักฐานวัคซีนหรือว่าเราตรวจโควิดมาแล้วนะครับหรือเราฉีดวัคซีนหรือว่าเราต้องลงทะเบียนล่วงหน้ามาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ เราขอเดินทางจากการคัดกรองให้เสร็จก่อนแล้วไว้เจอกันข้างในนะคะทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเห็นได้เดินเข้ามาในคำชะโนดแล้วนะคะมันเป็นบันไดพญานาคนะคะทุกคนแล้วก็เห็นนะครับก็จะมาเล่าประวัติให้ทุกคนฟังนะคะก็คือคำชะโนดนะคะเป็นวัดนะครับที่เกี่ยวกับพญานาคนะคะทุกคนมีเนื้อที่โดยประมาณทั้งหมด 20 ไร่ด้วยกันนะคะทุกคนซึ่งคำชะโนดนะคะเป็นเกาะลอยน้ำประมาณ 20 ไร่นะครับแล้วก็มีรอบๆจะเป็นต้นชะโนดนะครับนี่รอบๆนะทุกคนประมาณจะเป็นต้นชะโนดนะซึ่งคำชะโนดนะคะอากาศจะเย็นมากๆเลยตอนที่เดินอยู่ก็คือแบบ อากาศเย็นสบายมากเลยนะทุกคนก็ได้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คนคิดว่ามีพญานาคผุดขึ้นมาหรือว่าออกมาจากปล่องนี้นะคะก็เลยนำไม้3ต้นน้ำไม้ไผ่น่าจะประมาณไม้ไผ่นะคะหยอดลงไปใต้น้ำ หยอดเท่าไหร่หยอดจนมิดแล้วก็ไม่ถึงสักทีนะครับทุกคนแต่ตอนเขาหยอดเหรียญลงไปหรือโยนเหรียญลงไป กลับเห็นได้ชัดแบบว่ามันเป็นตื้นมากๆเลยซึ่งก็ ทำให้คนรอบๆตกใจว่าเอ้ยทำไมมันเป็นได้อย่างเงี้ยทำไมถึงมันทำได้ ถ้าเป็นไม้มันก็ถึงแล้วสิอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากเกิดปรากฏการณ์หรือทฤษฎีนั้นนะคะชาวบ้านก็เลยถือว่า พญานาคอะค่ะออกมาจากปล่องนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงที่ศาลพญาศรีสุนโทนาคราชแล้วนะคะทุกคนก็ จะแบบเงียบๆสบายหูนิดนึงแต่ว่าคราวนี้เขากำลังก่อสร้างต่อเติมขึ้นมาก็จะมีแบบเสียงดังนิดนึงนะครับทุกคน เราก็จะต้องเงียบเข้าไว้นะคะเพราะก็มีคนมาทำบุญมากมายแล้วก็มีคนนับถือใน เรื่องนี้มากพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศของศาลตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่บ่อสมาธิตั้งปัจจัยนะคะก็จะเป็นเราจะหยิบเหรียญแล้วเรามาจะตั้งปัจจัยโดยการใช้เหรียญหรือใช้เงินนะครับตั้ง เพราะเพื่อที่แบบว่าให้เราแบบอดทนนะครับทุกคน ตั้งใครตั้งได้ก็แค่นั้นนะคะแต่ว่าเราก็เป็นการตั้งปัจจัยให้ดูนะคะทุกคนไปกันเลย เราต้องตั้งปัจจัยเป็นตรงๆนี้นะคะ ได้แล้ว นี่นะคะ เฮ้ยได้กันได้แล้ว นี่ ตั้งได้แล้วนะคะเดี๋ยวนะวิธีตั้งนะ คือ นี่ก็จะเป็นบ่อทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นบ่ออะไรนะคะทุกคน นี่ทุกคน
ทำไม่ได้
ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ออกมาจาก ศาลแล้วเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ตั้งแต่หน้าถ้ำนะคะตรงนี้นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น พญานาคมีทั้งหมดประมาณ7เศียรนะคะขออนุญาต มีทั้งหมด7เศียรนะคะทุกคนน่ารักอยู่หน้าทาง แล้วก็ถ้าใครจะมาใช่ไหม ถ้าไม่ได้ซื้อพวกบายสีมา ตรงนี้จะมีนะคะตรงทางเข้า ก็จะมีบายสีขายนะคะทุกคน
เสริมดวงนะคะ
เดี๋ยว แล้วเขาก็จะมีการปล่อยปลาเสริมดวงนะคะตามคำอธิษฐานนะทุกคน
มีความหมายก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะแพนให้ดูนะคะทุกคน
อันนี้จะเป็นปลาหน้าเขียงจะมี ปลาดุกปลาช่อนค่ะปลา
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นปลาบู่ค่ะ
ปลาบู่ทอด
ปลาตัว99ข้าวปุ้นปลาทางข้าวถุงค่ะ เอานะคะเหรียญนี้จอดร้านเงินแสนเข้ากระเป๋าและร้านพันล้านเด้อ เอาข้ามขอพรบ่ค่ะ
นี่นะคะทุกคน
นะโมสามจบไปซื้อน้ำสกุลนะคะ
แต่ว่าเราโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปให้อาหารปลาหลังทำบุญเสร็จกันทุกคนอ่ะ กินไหม
กินไหม
กิน
อยากกินแล้ว
เอาถังเล็กถังใหญ่
อันนี้50 บาทเพื่อนเอาด้วยไหมวันจะได้จ่ายให้
ได้ 50อ่ะให้เขาสองพี่เขาสองถัง
ฮะ
สองถังใช่ปะล่ะ
ไม่ของพวกการจ่ายของน้องเฟยไปแล้ว
แล้วก็ นี่ ปึ๊บ ดูทุกคน
แค่150 บาทเอง
ทุกคนก็จะปล่อยปลาเนาะให้แล้วก็พอเขาปล่อยเสร็จปั๊บแล้วก็ให้อาหารปลา เราก็จะให้จากตรงไหนดี เขาถ่ายรูปอยู่ประเด็น นี่ค่ะเขาอุ๊ยลื่น ตรงไหนตรงนี้นะโอเคปลานะ
ปลาจะกินไหมเนี่ยอาหารปลาลอยเต็มเลย
ดูดิเต็มเลยอ่ะ หนึ่งสองปึ๊บ ปลาไม่หิวอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู
ลงไป
โอ้ย มีการแบบ เดือดเดือด
อ้าว คือยุ่งแบบนี้อ่ะหมดเลยอ่ะ ขอนิดนึงน้องเฟรมน้องเฟรมผู้น่ารัก
ว่าไง
แล้วไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่กิน มันตื้นเกินไป
จริงอ่ะ ตื้นเกินไป
และที่ตักมันตื้น
มันเล็กอะเหมือนที่ตักข้าวเลยอะ
มันคือที่ตักข้าว ดูยังไงก็คือที่ตักข้าว
ใช่
ตอนนี้นะครับเราก็จะ
มานี่มาจับ
ถวาย
ทีละเม็ดทีละเม็ดและนี้น้องเงินเสียเงินปลาลอยค่ะอุ้ย
ปลานะคะทั้งหมด 8ตัวด้วยกันนะคะทุกคนเราก็จะคละๆ
มานี่มาจับ
ร้อนปลาอะไรเอ่ย
กันมานะ เราก็จะทำการ
มาทุกคนเลยมา
แม่จับต่อกัน
มาสะเดาะนะครับ
จับ
ก็การปล่อย
ต่อกันจับต่อกัน
โอเคทุกคนเราจะมาสวดมนต์นะคะทุกคน
เฮ้ยเฟรมลอง
จับ
อาหารปลาต่อ แล้วแฟนขอให้อาหารปลาได้ไหมอ่ะ
เฟซมันจะไอ้นี่ตรงนี้มันจะ มันติดไอ้เนี่ยหินติดหินอะ
มันติดโขดหิน
มันจะมีหินมันจะมีหินเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
นี่มาเถอะมาตรงนี้อ่ะ
ไม่เห็นรู้มิ้นยกไป
เอาจมให้มันจมไปเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวให้อาหารแป๊บหนึ่ง
เฟรมลงลูกเลย
เฟรมลง
ลงอันนี้
ไม่ เฟรมลง
เฟรม
เอาโทรศัพท์ไปแล้วใช่ป่ะ
เฟรมโยนไปแรงมันมาไม่ได้มันตื้นมันตื้นหนูโยนไปแรงมันตื้น
โยนไปเลย
อันนี้คือปลาอะไรคะ
ปลาบู
ปลาบูทอง
เฮ้ยปลาบูทอง
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ศาลปู่อือลือนะครับทุกคนเพ้ง ก็เป็นทางผ่านก่อนที่เราขึ้นถ้ำนาคีแล้วก็มาไหว้นะคะเพราะว่าท่านเหมือนจะปกปักทุกอย่างไว้นะคะตรงนั้นท่านี้ตรงนี้นะคะก็เขามีให้ขึ้นไปไหว้อีกเกาะหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าเรายังไม่ไปนะคะเราจะไปวันพรุ่งนี้แทน เพราะเราต้องขึ้นถ้ำนาคีมันก็จะต้องใช้เวลานานๆด้วยวันนี้เราก็ต้องมาซื้อพวงมาลัยแล้วก็ว่าซื้อบายสีก่อนเข้าไปข้างในนะคะทุกคน
นี่
ตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็เดินเข้ามาในวัดแล้วนะครับก็จะมีปู่อือลืออยู่ข้างในเป็นศาลานะครับ อยู่ข้างในส่วนเขาก็จะไหว้ข้างนอกนะครับใช้บายสีไหว้กันเนาะแล้วก็ใช้ธงใช้ธูป ข้างๆก็จะมีแม่ย่าจันนะครับอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแม่ย่าจันนะครับ เขาก็จะเอาบายสีมาวางนะครับทุกคนก็เขาก็จะสุ่มเซียวเขย่าเซียมซีอะไรอย่างเงี้ยก็ ว่ากันไปนะครับทุกคนว่าจะเอาอะไรมาถวายนะครับแล้วก็ว่าจะเอาอะไรมาไหว้นะครับทุกคน เขาก็ต้องจุดธูปเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยครับทุกคน 3 ครั้ง อ๋อ
พี่น้องจีฉีดดิ
มองไม่เห็น เราไปห้องน้ำก่อนแล้วเราจะไป ถ้ำนาคานะคนเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาถึงถ้ำนาคีแล้วนะทุกคน
ATK ให้นำไปด้วยนะครับ จะไม่ได้เสียตังค์ซื้อ
เราต้องขึ้น3เดี๋ยวเราไปมาถึงถ้ำ ตอนนี้เราถึง
ไม่ใช่หนูขึ้นไปทางไหน
ถ้ำนาคี
ไม่ใช่ นั่งนี่เลยนั่ง
โอเคค่ะทุกคน
นั่งนั่งนั่นแหละตรงนั้นไม่ได้เป็นช่องอันตราย ไม่เป็นไรกิ่งแม่ไม่ให้เข้าบ้านแล้ว กิ่งแม่ให้เข้าบ้านแล้วนะ
นี้ต้องมาแล้วแหละ
พี่ก็บอกลงไปเก็บได้สองคนหลังอ่ะ ลุงทำหน้าช็อกไงก็ไม่รู้ลุงข้างล่าง
แล้วเราก็ต้องมาผ่านจุดคัดกรองตอนนี้คือเขาต้องตรวจ ATK ด้วยนะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบังคับเพราะว่า มันมีคนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อ้าวถึงแล้ว ถึงแล้ว
อ้าว ก็
อ๋อมาม่ามีใบเอามาเปล่า
ไม่เดี๋ยวถามลุงก่อนเท่าไหร่ถาม
คือต้อง
ไปทาป๊าป๊า อ๋อโอเคค่ะไปทาลุง
อันนี้ของพี่หน่อย
ติดของพี่เห็นอันนี้เปล่า
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม อุ้ย ขีดเดียว เนี่ยสุดยอดอะค่ะทุกคน สบายหมูมากโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง save แบตไว้ขึ้นเขานะเพราะขึ้นเขานานพักหนึ่งเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลย โอเคทุกคนเรากำลังเดินขึ้นถ้ำนาคีนะคะทุกคน
ใจร้ายมากใจร้ายมาก
นี่ก็จะเป็น ไกด์ของเรานะคะทุกคน
ทักไม่งั้นพอขึ้นไปข้างบนไปกลางทาง
ก็คือจะมีไกด์ท้องถิ่นที่นี่นะคะทุกคนจะพาเดินเราไป
อันนี้สวย
อุทยานนะดูแต่ป้ายใหญ่จริงแต่
อันนี้ต้องถ่าย
ใหญ่มาก เป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถ้ำนาคีแล้วจริงๆใช่ไหม
เย้
พร้อมยัง ถ่ายเลยเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเจอกัน ว้าวคือสวยจริงทุกคน แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มัน สวยจริง